สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมานำเสนอหัวข้อเรื่องรักชาติ ชาตินิยม และจักรวรรดินิยมนะคะ เริ่มด้วยที่รักชาติ เดิมทีจะเป็นรัฐประชาชาติ เป็นรัฐสมัยใหม่ที่สืบเนื่องมาจนถึงปัจจุบัน และเป็นหน่วยงานทางการเมืองที่รัฐและชาติสอดคล้องกัน เป็นแนวคิดที่เรียกว่าประเทศ เนื่องจากประเทศไม่จำเป็นต้องมีกลุ่มชาติพันธุ์ที่มีอำนาจเหนือกว่า ชาติหมายถึงความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันทางการเมือง นิยามหลักก็คือ ชุมชนทางการเมืองจะประกอบไปด้วย 4 ประการก็คือ ประชาชน รัฐบาล และอำนาจประชาธิปไตย และรัฐจะมีตำแหน่งเป็นของตัวเองในความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ ซึ่งต้องได้รับการยอมรับจากรัฐอื่น ในความสำคัญของความเป็นรัฐ รัฐจะสูญเสียหรือเกิดใหม่ได้ไม่ยาก เนื่องจากรัฐนั้นจะเน้นในเชิงของหลักกฎหมายมากกว่าความรู้สึกค่ะ ส่วนชาติ ชาติจะหมายถึงเชื้อชาติเดียวกันอาจรวมถึงการผลัดถิ่นหรือผู้ที่ลี้ภัยที่อาศัยอยู่ภายนอกรัฐชาติ ซึ่งบางประเทศในความหมายนี้ไม่มีสถานะที่ชาติพันธุ์มีอำนาจเหนือกว่า แต่ความหมายทั่วไปส่วนใหญ่หลักชาติจะเป็นเพียงประเทศที่มีอำนาจอธิปไตยหรือเขตปกครองขนาดใหญ่ รัฐชาติอาจถูกเปรียบเทียบได้กับ 1. รัฐหลายชนชาติ ก็คือ ซึ่งเป็นกลุ่มชาติพันธุ์ใดที่มีอำนาจควบนำ ส่วนนครรัฐจะเป็นประเทศที่เป็นอิสระและมีอำนาจปกครองตนเองโดยไม่ถูกบริหารจากรัฐบาลอื่น ส่วนจักรวรรดิจะประกอบไปด้วยหลายประเทศและชาติที่อยู่ภายใต้พระมหากษัตริย์หรือรัฐบาลที่ปกครองอยู่ค่ะ จุดเน้นของคำว่าชาติ ชาตินั้นจะเน้นถึงความผูกพันในทางเชื้อชาติหรือสายเลือด เผ่าพันธุ์ ประวัติศาสตร์ วัฒนธรรม ศาสนา หรือการยึดหลักประเพณีร่วมกัน ด้วยเหตุนี้ชาติจึงไม่สามารถล่มสลายไปได้ง่าย ส่วนประเทศจะมีความหมายเน้นหนักไปที่ด้านดินแดง ดังนั้นประเทศจึงเป็นแหล่งรวมของชาติและก่อให้เกิดรัฐขึ้น สมาพันธชาติ สมาพันธ์ของรัฐอธิปไตยหมายถึงการรวมตัวกันของหน่วยงานทางการเมืองถาวร เพื่อให้มีการเคลื่อนไหวร่วมกันตามหน่วยงานอื่น ซึ่งปกติก่อตั้งขึ้นโดย สนธิสัญญา แต่ภายใต้ก่อตั้งขึ้นจากการเห็นชอบรัฐธรรมนูญร่วมกัน สมาพันธรัฐมีแนวโน้มสถาปนาขึ้นเพื่อจัดการกับปัญหาที่ร้ายแรงค่ะ ส่วนสหพันธชาติ สหพันธชาติจะเป็นการรวมตัวของรัฐต่างๆ โดยรัฐธรรมนูญเพื่อสร้างรัฐขึ้นมาใหม่ให้มีอำนาจอธิปไตยอยู่เหนือรัฐเดิมที่มารวมตัวกัน โดยที่รัฐต่างๆนั้นจะรวมตัวกันจะสลายอำนาจอธิปไตยของตนให้แก่รัฐที่สร้างขึ้นใหม่ให้ทำหน้าที่แทนตนค่ะ ส่วนชาตินิยมเป็นความคิดและการเคลื่อนไหวที่ถือได้ว่าประเทศชาติควรที่จะสอดคล้องกับรัฐ เนื่องจากการเคลื่อนไหวนี้ ลัทธิชาตินิยมมีแนวโน้มที่จะส่งเสริมผลประโยชน์ของชาติโดยเจาะจง ลัทธิชาตินิยมถือได้ว่าแต่ละประเทศควรที่จะปกครองตนเองโดยปราศจากการแทรกจากภายนอกว่าประเทศนั้นเป็นพื้นฐานทางธรรมชาติและอุดมคติสำหรับการเมือง และประเทศชาติเป็นแหล่งอำนาจทางการเมืองโดยชอบธรรมเท่านั้น นอกจากนี้ยังมีเป้าหมายในการสร้างและรักษาเอกลักษณ์ประจำชาติเพียงอย่างเดียวตามลักษณะทางสังคมที่ใช้ร่วมกันของวัฒนธรรม ชาติพันธุ์ที่ตั้งทางภูมิศาสตร์ ภาษาการเมือง ศาสนา ประเพณี และความเชื่อในประวัติศาสตร์และส่งเสริมความสามัคคีของชาติ ทัศนคติที่โดดเด่นกับลัทธิชาตินิยมมีอยู่3ประการก็คือ 1 ลัทธิก็คือ 1 ลัทธิพันธชนนิยมก็คือจะสะท้อนให้เห็นถึงความคิดเห็นของลัทธินิยมแต่เป็นลัทธิที่ได้รับความนิยมอย่างล้นหลามแต่กลับไม่เป็นที่ยอมรับค่ะ ส่วนที่2จะเป็นสัญลักษณ์ประจำชาตินิยม ซึ่งลัทธิชาตินิยมเนี่ยจะเป็นปรากฏการณ์วิวัฒนาการแบบไดนามิกและมีความสำคัญของสัญลักษณ์ต่างๆ ก็คือจะมีตำนานปรัมปราและประเพณีในการพัฒนาของประเทศชาติและลัทธิชาตินิยมค่ะ ส่วนที่3จะเป็นทฤษฎีความทันสมัย ก็คือจะมาแทนลัทธิบรรพชนนิยม โดยการใช้แนวคิดของคอนสแตรัติวิสต์และนำเสนอให้ลัทธิชาตินิยมได้กำเนิดขึ้น เนื่องจากว่ากระบวนการของความทันสมัยเนี่ยจะส่งผลให้อุตสาหกรรม จะทำให้เป็นเมืองและการศึกษามวลชนเนี่ยซึ่งจะทำให้เกิดมีการสำนึกของชาติ ผู้ที่เสนอทฤษฎีถัดมาได้บรรยายถึงประเทศชาติว่าเป็นชุมชนจิตรกรรม และลัทธิชาตินิยมก็คือประเพณีและปฏิ
คุณค่าทางศีลธรรมของลัทธิชาตินิยม ความสัมพันธ์ระหว่างลัทธิชาตินิยมกับความรักประเทศไทย และการเข้าด้วยกันได้ของลัทธิชาตินิยมและพลเมืองโลกล้วนเป็นหัวข้ออภิปรายเชิงปรัชญา ลัทธิชาตินิยมสามารถรวมเข้ากับเป้าหมายและอุดมการณ์ทางการเมืองที่มีความหลากหลาย เช่น อนุรักษ์นิยมและสังคมนิยม อนุรักษ์นิยมหรือคติอนุรักษ์ หมายถึง ปรัชญาทางการเมืองที่ส่งเสริมสถาบันทางสังคมที่มีมาตั้งแต่เดิม ในบริบทวัฒนธรรมและอารยธรรมเป็นแก่นศูนย์กลางของอนุรักษ์นิยม ประกอบด้วยประเพณีสังคมที่มีชีวิต ลำดับชั้น อำนาจและกรรมสิทธิ์ในทรัพย์สิน สังคมนิยมหมายถึง เป็นระบบสังคมและเศรษฐกิจซึ่งมีลักษณะคือ สังคมเป็นเจ้าของปัจจัยการผลิต และการจัดการเศรษฐกิจแบบร่วมมือ ขบวนการทางการเมือง ซึ่งมุ่งเน้นสถาปนาระบบที่เรียกว่าสังคมเป็นเจ้าของ หมายถึง การประกอบการสหกรณ์ การเป็นเจ้าของร่วมรัฐเป็นเจ้าของ พลเมืองเป็นเจ้าของความเสมอภาค พลเมืองเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์ มีความผันแปรของสังคมนิยมจำนวนมาก และไม่นิยมครอบคลุมทั้งหมด ในทางปฏิบัติ ลัทธิชาตินิยมสามารถเป็นได้ทั้งเชิงบวกและเชิงลบ ขึ้นอยู่กับอุดมการณ์และผลลัพธ์ที่ออกมา ลัทธิชาตินิยมเป็นลักษณะหนึ่งของการเคลื่อนไหวเพื่อเสรีภาพและความยุติธรรม ซึ่งมีความเกี่ยวข้องกับการฟื้นฟูวัฒนธรรมและเสริมสร้างความภาคภูมิใจในความสำเร็จของประเทศชาติ นอกจากนี้ ยังแบ่งแยกเชื้อชาติ ชาติพันธุ์ และศาสนาโดยชอบด้วยกฎหมาย การปราบปรามหรือโจมตีชนกลุ่มน้อย และบ่อนทำลายสิทธิมนุษยชนและประเพณีประชาธิปไตย แนวคิดชาตินิยม คือ อุดมการณ์ที่ให้ความสำคัญกับชาติหรือความเป็นชาติ ผลประโยชน์ของชาติมีความสำคัญยิ่งกว่าผลประโยชน์ส่วนบุคคล มีการเรียกร้องให้ประชาชนเสียสละผลประโยชน์ของตนเองเพื่อชาติ โดยแนวคิดชาตินิยมเป็นสิ่งที่กระตุ้นให้เกิดความรัก ความนิยม ความเชื่อมั่น และความภาคภูมิใจในเชื้อชาติและวัฒนธรรมในชาติ เช่น ศาสนา ภาษา และขนบธรรมเนียมประเพณีต่างๆ เงื่อนไขสำคัญที่เชื่อมโยงให้เกิดแนวคิดชาตินิยมในหมู่ประชาชนคือ มีประวัติศาสตร์ วัฒนธรรม และการเผชิญปัญหาร่วมกัน ความเป็นมาของลัทธิชาตินิยม ลัทธิชาตินิยมเป็นลัทธิการเมืองที่เน้นความจงรักภักดีต่อรัฐชาติ โดยจะถือว่าชาติเป็นที่มาของทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นเศรษฐกิจสังคมและวัฒนธรรม ลัทธิชาตินิยมจึงไม่ได้มีเพียงรูปแบบทางการเมืองแต่เป็นอุดมคติในการดำเนินชีวิต แนวคิดพื้นฐาน อุดมการณ์ชาตินิยม ธรรมชาติของมนุษย์ นักชาติถือว่ามนุษย์เป็นสัตว์สังคม หมายถึง มนุษย์อยู่ร่วมกันเป็นหมู่เหล่า และเป็นผู้กำหนดบทบาทต่างๆ ที่จะใช้แสดงถึงความสัมพันธ์ซึ่งกันและกัน มนุษย์จึงเป็นสัตว์ที่สร้างวัฒนธรรมให้แก่ตนเอง มนุษย์ค้นพบความหมายของตัวเองและสร้างสรรค์วัฒนธรรมได้ แต่ในกรอบของชุมชนของมนุษย์ที่เรียกว่าชาติเป็นสำคัญ ภาษา นักปรัชญาแนวชาตินิยมชาวเยอรมัน โยฮัน กอตฟรีด แฮร์เดอร์ กล่าวว่าภาษาไม่ใช่เป็นแต่เครื่องมือในการสื่อสารของมนุษย์เท่านั้น แต่เป็นภาษาอวัยวะที่แสดงอำนาจของจิตใจ เป็นสื่อแสดงให้เห็นถึงรากเหง้าแห่งอุปนิสัยใจคอและการศึกษาของเรา ชาติที่มีภาษาของตนเองใช้ จึงสามารถบอกได้ว่าเป็นชาติที่มีอารยธรรม และยิ่งสามารถแสดงให้เห็นว่าภาษาเก่าแก่เท่าใดยิ่งแสดงให้เห็นถึงความยิ่งใหญ่ที่ยาวนานของชาติ วัฒนธรรมโรแมนติก เกิดขึ้นในช่วงยุโรปกลางศตวรรษที่ 18 มีการเปลี่ยนแปลงทางวัฒนธรรมขนาดใหญ่ คือการเกิดปฏิกิริยาต่อต้านปรัชญาแบบวัตถุนิยม เหตุผลนิยม และอรรถประโยชน์นิยม ซึ่งกำลังมีอิทธิพลในขณะนั้น ต่อมาขบวนการเคลื่อนไหวทางปรัชญานี้ถูกเรียกว่าขบวนการลัทธิโรแมนติก วัฒนธรรมโรแมนติกมีส่วนช่วยส่งเสริมลัทธิชาตินิยมอย่างมาก เพราะลัทธิโรแมนติกทำหน้าที่เหมือนสิ่งที่มาแทนที่ศาสนา ในช่วงที่ศาสนาถูกลดบทบาทลงไปมากในยุคแห่งความรู้แจ้ง ซึ่งเหตุผลนิยม แนวคิดชาตินิยมช่วยทำให้ผู้คนมีความผูกพันทางอารมณ์ ถูกปลุกให้เห็นถึงคุณค่าทางศีลธรรม ชาติทำหน้าที่เป็นอำนาจจิตใจที่จะช่วยให้ผู้คนมีที่ยึดเหนี่ยวไว้ต่อสู้กับกระแสวัตถุนิยม และการไม่ใส่ใจพระศาสดา เศรษฐกิจแห่งชาตินิยม แนวคิดชาตินิยมโดยส่วนใหญ่มักให้ความสนใจเป็นพิเศษต่อเศรษฐกิจแห่งชาติ ความสนใจต่อเศรษฐกิจแห่งชาติเรียกว่าชาตินิยมทางเศรษฐกิจหลักของแนวคิดชาตินิยมทางเศรษฐกิจ คือการให้ประเทศพึ่งพาตนเองได้ในยามสงครามและมั่งคั่งรุ่งเรืองในยามสงบ การที่จะทำเช่นนี้ได้ประชาชนในชาติจะต้องยินยอมให้สนับสนุนสินค้าและอุตสาหกรรมของประเทศของตนมากกว่าสินค้าของต่างชาติ ชาตินิยมทางเศรษฐกิจจึงให้ความสำคัญแก่เศรษฐกิจแห่งชาติ บุคคลสำคัญในชาตินิยมคือ จอห์น ล็อก เป็นนักปรัชญาชาวอังกฤษและได้รับการยกย่องให้เป็นบิดาแห่งเสรีนิยมประชาธิปไตย และอีกท่านหนึ่งคือโยฮัน กอตฟรีด แฮร์เดอร์ เป็นนักปรัชญาและนักเทววิทยา กวี และนักวิจารณ์วรรณกรรม
ค่ะ ต่อมานะคะ จักรวรรดินิยม จักรวรรดินิยมคือนโยบายปฏิบัติการหรือการสนับสนุนให้มีการขยายอำนาจและการควบคุมไปสู่ภายนอกในช่วงประวัติศาสตร์ที่ผ่านมา สิ่งที่รัฐกระทำด้วยการยึดดินแดนโดยตรงหรือด้วยการได้มาซึ่งอำนาจควบคุมทางการเมืองและเศรษฐกิจของพื้นที่อื่นๆ เพื่อขูดรีดทรัพยากรกลับไปสู่กลางของจักรวรรดิ ค่ะ จักรวรรดินิยมของทุกวันนี้ได้มีการพัฒนาขึ้นจากปฏิบัติการทางประวัติศาสตร์ที่มีรากฐานมาจากลัทธิล่าอาณานิคม ปัจจุบันนี้จะเห็นได้ว่าจากบริษัทเหมืองแร่ของอังกฤษที่ดำเนินกิจการในอินเดียและได้ผลกำไรกลับไปยังอังกฤษ การทำความเข้าใจจักรวรรดินิยมจำเป็นต้องใช้กรอบความคิดทางการเมืองและเศรษฐกิจ และมองลึกลงไปถึงรากถึงโคน เช่น กรอบความคิดแบบมาร์กซิสต์ ในขณะที่เราจะทำความเข้าใจระบบทุนนิยมในศตวรรษที่ 11 เราจำเป็นต้องเข้าใจลัทธิจักรวรรดินิยมจากมุมมองแบบมาร์กซิสต์ การต่อต้านลัทธิล่าอาณานิคมและการต่อต้านลัทธิจักรวรรดิได้ก่อตัวขึ้นเป็นส่วนหนึ่งของการต่อสู้ที่กว้างขวางคือการต่อสู้ต่อต้านระบบทุนนิยมโลก ลัทธิล่าอาณานิคม ยุคที่ลัทธิล่าอาณานิคมเฟื่องฟูอยู่ที่ประมาณช่วงปี ค.ศ. 1700 ถึง 1950 ลัทธิล่าอาณานิคมขึ้นสู่จุดสูงสุดเมื่อราวๆปี ค.ศ. 1900 ในช่วงเวลานี้คาดการณ์ว่าประชากรโลกประมาณ 70% อยู่ภายใต้อำนาจการควบคุมจักรวรรดิอังกฤษ ภายใต้ควบคุมของฝรั่งเศสมีอยู่ 10% ภายใต้การควบคุมของดัตช์ 9% และภายใต้การควบคุมของญี่ปุ่น 4% ลัทธิล่าอาณานิคมจักรวรรดิถูกบริหารจัดการโดยสั่งการจากสหราชอาณาจักร ซึ่งเป็นแผ่นดินแม่ การปกครองดังกล่าวเป็นไปได้ต้องมีพันธมิตรที่หนาแน่นระหว่างรัฐกับทุนนิยม หมายความว่ารัฐบาลอังกฤษปกครองอาณาเขตทางกายภาพ เช่น อินเดียและกานา พร้อมกับบริษัท อังกฤษประสานงานขูดรีดทรัพยากรโดยการขูดรีดแรงงานจากอาณาเขตเหล่านั้น รัฐบาลอังกฤษจะหักภาษีจากสินค้าเหล่านั้น เพื่อใช้เป็นทุนในการบริหารจัดการและการขยายจักรวรรดิ ในระบบ อาณานิคม ในระบบอาณานิคมนี้จึงเห็นได้ว่าทุนนิยมและจักรวรรดินิยมเกี่ยวพันกัน เพราะทั้งคู่ต่างก็สนับสนุนและ ให้ความชอบธรรมซึ่งกันและกันค่ะ ลัทธิล่าอาณานิคมผู้ตั้งถิ่นฐาน คือจักรวรรดิอาณานิคม หลาย หลายรายไม่ได้แค่ใช้อำนาจบังคับอาณาบริเวณอื่นๆ ผ่านการปกครองแบบอาณานิคมทางไกลเท่านั้น แต่ยังส่งคนเข้าไปตั้งถิ่นฐานและขับไล่ชนพื้นเมืองออกโดยยึดที่ดินมาเป็นของตัวเอง เห็นได้ชัดว่าในสหรัฐอเมริกา ออสเตรเลีย นิวซีแลนด์ และแคนาดา มีการใช้แรงงานทาสในพื้นที่อาณานิคมแบบตั้งถิ่นฐานประเทศ ประเทศเหล่านี้ปัจจุบันถูกครอบงำโดยกลุ่มคนที่ไม่ใช่ พื้น โดยกลุ่มคนที่ไม่ใช่คนพื้นที่ ในขณะที่ชนพื้นเมือง เช่น ชนพื้นเมืองอเมริกาถูกขับไล่ และถูกพรากสิทธิ์พรากเสียงไปหมด หรือแม้กระทั่งถูกฆ่าล้างเผ่าพันธุ์โดยเหล่าผู้ตั้งถิ่นฐาน เศรษฐกิจหลังยุคอาณานิคม นับตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่หนึ่งเป็นต้นมาประเทศ ใต้อาณานิคมหลายแห่งเริ่มจัดตั้งขบวนการปลดแอกเพื่อปลดปล่อยตัวเองจากการกดขี่ของเหล่าจักรวรรดิยุโรป หลังจากแรงกดดันขึ้นเรื่อยๆ ในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง การประวัติก็ปะทุขึ้นไปทั่วทั้งเอเชีย แอฟริกา แคริบเบียน และลาตินอเมริกา และในช่วงปลายทศวรรษที่ 1950 อดีตประเทศใต้อาณานิคมส่วนใหญ่ได้ปลดแอกตัวเองสำเร็จ ขณะที่ขบวนการปลดแอกได้ล้มล้างโครงสร้างการปกครองของอาณานิคมลง ระบบการขูดรีด ความมั่งคั่งทางเศรษฐกิจในระดับโลกส่วนใหญ่ก็ยังคงดำรงอยู่ด้วยการ ผงาดขึ้น ของสหรัฐอเมริกาในฐานะผู้นำของโลกตะวันตกค่ะ การครอบงำทางเศรษฐกิจที่ดำเนินไปอย่างต่อเนื่องเป็นไปได้ด้วยการนำขบวนการเรียกร้องของเอกราช โดยอดีตมหาอำนาจอาณานิคม โดยปกติแล้ว ขบวนการปลดปล่อยชนพื้นเมืองสุดขั้วจะจัดตั้งในปลุก ใน จะจัดตั้งในปลุกปั่นเพื่อเรียกร้องอิสรภาพอย่างเต็มรูปแบบ โดยขณะเดียวกันเจ้าอาณานิคมจะต่อรองอิสรภาพกับกลุ่มที่แข็งข้อน้อยกว่าคนภายในประเทศนั้นๆ เพื่อให้มั่นใจว่า ทรัพย์สินและผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจจะยังคงอยู่ภายหลังจากการปลดปล่อยค่ะ ในอดีตประเทศภายใต้อำนาจ ภายใต้อาณานิคมที่ต้องการปลดแอกตัวเองต่างพากันจัดตั้งรัฐบาลสังคมนิยม และเข้ากุม บังเหียนเศรษฐกิจของประเทศตัวเองและไล่บริษัทตะวันตกออกไปภายหลังประเทศเหล่านี้ถูกเอาคืนอย่างรุนแรงคาดการณ์ว่า สหรัฐอเมริกามีส่วน พัวพันในการเปลี่ยนแปลงระบอบการปกครองอย่างน้อย 81 ครั้ง ในต่างประเทศตั้งแต่ปี ค.ศ. 1946 ถึง ค.ศ. 2000 อดีตจักรวรรดิอาณานิคมอื่นๆ เช่น สหราชอาณาจักรและฝรั่งเศสต่างๆ ก็มีส่วนเกี่ยวข้องในการกดขี่ทั่วโลก โครงสร้างอาณานิคมในยุคหลังอาณานิคม แม้ว่าบางครั้งประเทศสหรัฐอเมริกาจะใช้ทหารเข้าแทรกแซงโดยบุกรุกประเทศใดประเทศหนึ่ง เพื่อขัดขวางการปลดปล่อยทางเศรษฐกิจของประเทศนั้น เช่น การรุกรานเวียดนามบ่อยครั้งก็มีการจัดวางกลไกทางเศรษฐกิจและทางการทูตที่ซับซ้อนขึ้นมาเพื่อการถ่ายทอด โอนความมั่นคง จากอดีตประเทศใต้อำนาจ อาณานิคมในซีกโลกใต้ไปสู่อดีตจักรวรรดิและรัฐอาณานิคมผู้ที่ตั้งถิ่นฐานในซีกโลกเหนือจะดำเนินไปได้อย่างต่อเนื่อง ต่อมานะคะ สถาบันอย่างธนาคารโลก World Bank และกองทุนการเงินระหว่างประเทศ IMF กระทำการต่างๆ เพื่อบ่งบอกว่ากฎเกณฑ์ทางเศรษฐกิจ รูปแบบหนึ่งจะถูก ทุกประเทศนำไปปฏิบัติใช้ ซึ่งเป็นไปในทางบีบบังคับอย่างไม่มีทางเลือก โดยทั่วไปหมายถึงการเปิดตลาดในประเทศให้บริษัทต่างชาติเข้ามาปล่อยให้มีการขูดรีด เช่น การตั้งโรงงานนรก หรือการรีดเค้นทรัพยากรออกไปจำนวนมาก หากแข็งข้อไม่ทำตามก็อาจจะโดนคว่ำบาตรทางเศรษฐกิจ เหมือนในคิวบาและเวเนซุ เอลาที่ถูกห้ามนำเข้าและส่งออกสินค้าบางประเภท และทำให้ประชาชนของสองประเทศนี้ขาดแคลนทรัพยากรอย่างมาก ประวัติการฉกฉวยอีกอย่างหนึ่งคือการหนี้ระหว่างประเทศ โดยช่วงเวลาที่เกิดวิกฤตเศรษฐกิจ เช่น ตลาดล่มสถาบันอย่าง IMF จะเข้ามาปล่อยกู้ ให้แก่ประเทศที่กำลังประสบวิกฤตเงินกู้เหล่านี้ ก็มาพร้อมเงื่อนไขที่เข้มงวด เช่น ต้องแปรรูปเศรษฐกิจ ต้องแปรรูปกิจการของรัฐให้กลายเป็นของเอกชน หรือต้องทำลายรัฐสวัสดิการภายในประเทศ และต้องเปิดเศรษฐกิจในประเทศให้นักลงทุนต่างชาติเข้ามาขูดรีด ได้รัฐบาลของประเทศเหล่านี้ถูกบีบให้ต้องยอมรับเงินกู้เหล่านี้เนื่องจากตนไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากต้องปฏิบัติตามกฎเกณฑ์เหล่านี้แล้วทางเศรษฐกิจโลกปัจจุบันก็ยังคงบังคับใช้โดยอดีตมหาอำนาจอาณานิคม เมื่ออำนาจอ่อนตัว จักรวรรดินิยมยังบริหารจัดการตามโมเดลอำนาจอ่อนอีกด้วย คือเมื่อนโยบายที่ไม่เชิงรุก หรือกระแสสังคมเป็นไปในทางที่สนับสนุนโครงการจักรวรรดินิยม เช่น สหราชอาณาจักรยืนกรานให้ผู้บริหารจัดการพื้นที่ในถิ่นในเขตใต้อาณานิคมของตนพูดภาษาอังกฤษ และประพฤติปฏิบัติเมื่อคนอังกฤษเป็นที่รู้จักกันว่า การทำให้ชนพื้นเมืองมีความเป็นอารยะ นโยบายนี้มีเงื่อนไขแยกย่อยออกมา เช่น การที่ภาษาอังกฤษเป็นภาษากลาง ของโลกอย่างชัดเจน ซึ่งเอื้ออำนวยให้แก่อำนาจของสื่อตะวันตก วงการวิชาการ วิถีชีวิตและปรัชญา สิ่งนี้ได้ส่งเสริมแนวคิดที่ว่าตะวันตกคือผู้นำแห่งอารยธรรม ดูจากวัฒนธรรมและมีภาพยนตร์เรื่องหนึ่ง ท็อปกันหรือหนังของค่ายมาเวล จะเห็นค่านิยมแบบทุนนิยมสุดขั้ว ความเป็นลำดับขั้น ลัทธิทหาร ความเป็นผู้ประกอบการ ตัวละครจักรวรรดิร่วมสมัย เช่น ซูเปอร์ฮีโร่ ล้างผลาญหรือแม้แต่ทหารสหรัฐถูกวาดภาพดั่งผู้พิทักษ์โลกที่เป็นไปด้วยความเมตตา แต่เป็นสิ่งที่รับใช้ผลประโยชน์ของระบบทุนนิยมโลก ในท้ายที่สุดการใช้อำนาจอ่อนในวิถีทางเช่นนี้ แพร่ขยายไปทั่วทั้งวัฒนธรรมและเศรษฐกิจและภาคประชาสังคม มันก็คือเหตุผลที่ว่าทำไมค่านิยมของทุนตะวันตก ถึงใช้เสรีภาพในการพูดถึง จึงถูกทำให้กลายเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แต่ค่านิยมอย่างอิสรภาพจากการเป็นหนี้กลับถูกเพิกเฉย อาจจะบอกไม่ได้ว่าผู้กำกับฮอลลีวูดเป็นตัวแทนของลัทธิจักรวรรดินิยม ที่ตระหนักรู้ในตัวเองแต่ความสำเร็จของพวกเขาในตลาดโลกเป็นผลโดยตรงจากลัทธิจักรวรรดินิยม ซึ่งทำหน้าที่เสริมความแข็งแกร่งให้แก่จักรวรรดินิยมไปพร้อมกันค่ะ
ส่วนคำถามของกลุ่มเราก็นะคะก็คือ ข้อ1รัฐและชาติคืออะไร รัฐคือชุมชนทางการเมืองก็คือจะเน้นไปในเชิงของหลักของข้อกฎหมายมากกว่าความรู้สึก ส่วนชาติก็คือการที่ประชาชนกลุ่มหนึ่งนั้นมีภาษาความเชื่อวัฒนธรรม ศาสนาและรวมไปถึงเชื้อชาติร่วมกันซึ่งอาจจะเหมือนกันทั้งหมดหรือมีความคล้ายคลึงกัน ข้อ2ชาติและประเทศมีความแตกต่างกันอย่างไร ชาติคือจะเน้นไปที่ความผูกพันกันในทางเชื้อชาติหรือสายเลือด เผ่าพันธุ์ศาสนาหรือการยึดหลักประเพณีร่วมกัน ส่วนประเทศนั้น จะเป็นดินแดนอันที่รวบรวมของคนในแต่ละชาติและเป็นที่ตั้งของรัฐค่ะ
ข้อ 3 ทัศนคติของชาตินิยมมีกี่ประการมีอะไรบ้าง ทัศนคติของชาตินิยมมี 3 ประการคือ ลัทธิบรรพชนนิยม สัญลักษณ์ประจำชาตินิยม และทฤษฎีความทันสมัย ข้อ 4 แนวคิดชาตินิยมมีความสำคัญอย่างไร แนวคิดชาตินิยม มีอุดมการณ์ที่ให้ความสำคัญกับชาติหรือความเป็นชาติ ผลประโยชน์ของชาตินิยมมีความสำคัญยิ่งกว่าผลประโยชน์ส่วนบุคคลค่ะ
ข้อ 5 เกิดอะไรขึ้นในยุคลัทธิล่าอาณานิคม อังกฤษประสานงานขูดรีดทรัพยากรโดยการขูดรีดจากแรงงานอาณาเขตเหล่านั้น อาณาเขตอื่น ๆ รัฐบาลอังกฤษจะหักภาษีจากสินค้าเหล่านั้นเพื่อใช้เป็นทุนในการบริหารจัดการและการขยายจักรวรรดิในระบบอาณานิคมนี้ จึงเห็นได้ว่าทุนนิยมและจักรวรรดิเกี่ยวพันกัน ทั้งคู่ต่างก็สนับสนุนและเห็นความชอบธรรมซึ่งกันและกันค่ะ